เจาะลึกนิสัยพื้นฐาน เรื่องเด่น ความสำเร็จสำหรับคนเกิดวันที่ สิบสอง การกำเนิดภายใต้เงาแห่งสุริยันและจันทรา ในจักรวาลแห่งตัวเลขและดวงดาว วันที่ สิบสองมิใช่เพียงตัวเลขธรรมดา หากแต่เป็นจุดบรรจบของพลังงานที่ทรงอิทธิพลที่สุดสองขั้วในระบบสุริยะจักรวาล การวิเคราะห์ดวงชะตาของผู้ที่ถือกำเนิดในวันที่นี้ จึงจำเป็นต้องอาศัยศาสตร์ที่ลึกซึ้งกว่าการทำนายทั่วไป โดยต้องเจาะลึกถึงแก่นแท้ของจิตวิญญาณ อิทธิพลของดวงดาวที่ส่งผลต่อพฤติกรรม และกระแสกรรมที่กำหนดเส้นทางชีวิต รายงานฉบับนี้จะทำหน้าที่เป็นเข็มทิศชีวิตที่ละเอียดที่สุดเท่าที่เคยมีมา เพื่อไขปริศนาลับแห่งตัวตน ความสำเร็จ และความรักของผู้ที่เกิดวันที่ สิบสอง อย่างทะลุปรุโปร่ง รหัสพันธุกรรมทางโหราศาสตร์ สุริยเทพปะทะจันทราเทวี เมื่อพิจารณาตามหลักเลขศาสตร์สากลและโหราศาสตร์ไทย ตัวเลข สิบสอง ประกอบขึ้นจากเลข หนึ่ง และเลข สอง ซึ่งเป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์ The Sun สัญลักษณ์แห่งความเป็นผู้นำ อัตตา ความเชื่อมั่น ความร้อนแรง และความเป็นหนึ่งเดียว ในขณะที่เลข สอง คือตัวแทนของดวงจันทร์ The Moon สัญลักษณ์แห่งจินตนาการ ความอ่อนโยน ความแปรปรวนทางอารมณ์ และสัญชาตญาณ การมาอยู่รวมกันของตัวเลขทั้งสองนี้ สร้างสภาวะที่เรียกว่า ทวิลักษณ์ หรือ duality ในจิตใจของผู้เกิดวันที่ สิบสอง อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความน่าสนใจมิได้หยุดอยู่เพียงแค่การอยู่รวมกันของ หนึ่ง และ สอง เท่านั้น แต่เมื่อนำเลขทั้งสองมารวมกันตามหลักเลขศาสตร์ หนึ่ง บวก สอง ผลลัพธ์ที่ได้คือเลข สาม ซึ่งเป็นตัวแทนของดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งสติปัญญา ครูบาอาจารย์ และความสำเร็จ ดังนั้นผู้ที่เกิดวันที่ สิบสอง จึงเป็นบุคคลที่มีความซับซ้อนทางบุคลิกภาพสูงมาก พวกเขามีความแข็งแกร่งดั่งดวงอาทิตย์ มีความอ่อนไหวลึกซึ้งดั่งดวงจันทร์ และมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดดั่งดาวพฤหัสบดี การผสมผสานนี้ทำให้พวกเขากลายเป็นบุคคลที่ครบเครื่อง แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างความสับสนวุ่นวายภายในจิตใจตนเองอย่างมหาศาล หากไม่รู้จักวิธีบริหารจัดการพลังงานเหล่านี้ บทที่ หนึ่ง วิพากษ์อัตลักษณ์และจิตวิทยานิสัย In-Depth Personality Analysis หนึ่งจุดหนึ่ง ภาพลักษณ์ภายนอกและนิสัยพื้นฐาน หน้ากากแห่งความสมบูรณ์แบบ บุคคลที่เกิดวันที่ สิบสอง มักปรากฏตัวต่อสายตาชาวโลกด้วยภาพลักษณ์ที่สง่างาม และเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ พวกเขาคือดาวเด่นของสังคม social star อย่างแท้จริง บุคลิกภาพภายนอกมักดูเป็นคนเข้าถึงง่าย สนุกสนาน ร่าเริง และมีมนุษยสัมพันธ์ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะไปที่ไหน คนเกิดวันที่ สิบสอง มักจะเป็นจุดสังเกตเสมอ ด้วยวาทศิลป์ที่เป็นเลิศ และความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างแนบเนียน ความเป็นคนตรงไปตรงมา คือเครื่องหมายการค้าของผู้เกิดวันนี้ พวกเขาเป็นประเภทขวานผ่าซาก หรือพูดจาแบบพูดน้อยต่อยหนัก คำพูดของพวกเขาเชื่อถือได้ และมักพุ่งตรงเข้าสู่ประเด็นสำคัญโดยไม่อ้อมค้อม ซึ่งในมุมหนึ่งคือความจริงใจที่หาได้ยากในสังคมปัจจุบัน แต่ในอีกมุมหนึ่ง ความตรงไปตรงมานี้อาจกลายเป็นดาบสองคมที่สร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว คนรอบข้างที่จิตใจเปราะบาง อาจรับไม่ได้กับวาจาที่ไร้การเคลือบน้ำตาลของคนวันที่ สิบสอง นอกจากนี้ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสอง ยังเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้าน หยิบจับอะไรก็มักจะทำได้ดีไปเสียทุกอย่าง พรสวรรค์นี้เกิดจากอิทธิพลของเลข สาม ดาวพฤหัสบดี ที่ส่งเสริมเรื่องการเรียนรู้ ทำให้พวกเขาเป็นคนหัวไว เรียนรู้อะไรได้เร็วกว่าคนอื่น และมีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ความเก่งกาจนี่เองที่ทำให้พวกเขามักได้รับความไว้วางใจ ให้เป็นผู้นำหรือผู้รับผิดชอบโปรเจกต์สำคัญสำคัญอยู่เสมอ หนึ่งจุดสอง เบื้องลึกของจิตวิญญาณ ความขัดแย้งและเงาที่ซ่อนเร้น ภายใต้ฉากหน้าที่ดูเข้มแข็งและเข้าสังคมเก่ง ภายในใจลึกๆของคนเกิดวันที่ สิบสอง กลับเต็มไปด้วยความซับซ้อนที่ยากจะหยั่งถึง นี่คือนิสัยที่แอบแฝงซ่อนเร้น ซึ่งแม้แต่คนใกล้ชิดก็อาจไม่เคยสัมผัสนี่ ความโดดเดี่ยวท่ามกลางฝูงชน The Lonely Socialite แม้จะมีคนห้อมล้อมมากมาย แต่คนเกิดวันที่ สิบสอง กลับมีเพื่อนสนิทที่นับหัวได้ หรือแทบจะไม่มีเลย สาเหตุมาจากที่พวกเขามีมาตรฐานในการคบคนที่สูงลิ่ว High Standards และมีความเป็นส่วนตัวสูง Private พวกเขามักสร้างกำแพงบางๆ กั้นระหว่างตัวเองกับผู้อื่นไว้เสมอ ยอมให้คนอื่นเห็นเฉพาะด้านที่อยากให้เห็นเท่านั้น เผด็จการซ่อนรูป The Hidden Dictator อิทธิพลของเลขหนึ่งดวงอาทิตย์ทำให้ลึกๆ พวกเขาเป็นคนชอบควบคุม Control Freak โดยเฉพาะกับคนรักหรือคนในครอบครัว พวกเขามักมีความคิดว่า ฉันรู้ดีที่สุด และต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ หากใครขัดใจหรือทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ ความหงุดหงิดจะปะทุขึ้นมาทันที ความอ่อนไหวที่ถูกกดทับ suppressed sensitivity อิทธิพลของเลขสองดวงจันทร์ สร้างความอ่อนไหว ช่างคิด ช่างมโน และขี้ใจน้อยให้พวกเขาอย่างมหาศาล แต่ด้วยความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรี เลขหนึ่งจึงเลือกที่จะเก็บความรู้สึก ไม่แสดงความอ่อนแอออกมาให้ใครเห็น มักจะแอบไปร้องไห้คนเดียว หรือแบกรับความทุกข์ไว้ภายใน จนกลายเป็นความเครียดสะสม ความขี้ระแวงและจับผิด Paranoid and Critical คนเกิดวันนี้เป็นคนช่างสังเกตและอ่านคนขาด แต่ในด้านมืด ความสามารถนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นความขี้ระแวง พวกเขามักคิดไปเองว่าคนอื่นจะมาเอาเปรียบ หรือไม่จริงใจ และมักมองเห็นข้อบกพร่องของผู้อื่นได้ง่ายกว่าข้อดี จึงกลายเป็นคนขี้บ่นหรือจู้จี้จุกจิกในสายตาคนอื่น รสนิยมทางเพศที่ลึกซึ้ง intense sexuality ในเรื่องรสนิยมส่วนตัว โดยเฉพาะเรื่องบนเตียง คนเกิดวันที่ สิบสอง ถือว่าเป็นผู้ที่มีรสนิยมสูง และมีความต้องการทางเพศที่ประณีตแบบรับใจ พวกเขาให้ความสำคัญกับรายละเอียดและบรรยากาศ ชอบความเป็นผู้นำในกิจกรรม และกล้าได้กล้าเสีย นี่คือด้านลับๆที่พวกเขาจะเปิดเผยเฉพาะกับคู่รักที่ไว้ใจเท่านั้น วิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน และแนวทางการพัฒนา ข้อดีและจุดเด่น strengths หนึ่ง อัจฉริยภาพรอบด้าน มีความสามารถหลากหลาย เรียนรู้เร็ว และแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งกาจ สอง วาทศิลป์สิทธิ์ มีทักษะการเจรจาที่เป็นเลิศ สามารถโน้มน้าวใจคนได้อย่างน่าอัศจรรย์ สาม ความรับผิดชอบสูง ทุ่มเทกับหน้าที่การงานอย่างสุดกำลัง ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคง่ายๆ สี่ เสน่ห์ดึงดูด มีบุคลิกภาพที่ดี สง่างาม และเป็นที่รักของผู้พบเห็นเมื่ออารมณ์ดี ห้า ความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียแปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร เหมาะกับการเป็นนักบุกเบิก ข้อด้อยและข้ออ่อน weaknesses หนึ่ง อารมณ์แปรปรวน ความไม่แน่นอนทางอารมณ์คือจุดอ่อนร้ายแรง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายตามอิทธิพลของดวงจันทร์ สอง ปากไวทำลายมิตร ความตรงไปตรงมาที่ขาดศิลปะในบางครั้ง ทำร้ายจิตใจคนรอบข้างโดยไม่ตั้งใจ สาม ทิฏฐิมานะสูง ความเชื่อมั่นในตนเองที่มากเกินไป ทำให้กลายเป็นคนดื้อรั้น ไม่ฟังใคร และยอมหักไม่ยอมงอ สี่ ขี้ระแวงและคิดมาก จินตนาการในทางลบทำให้เกิดความเครียดและวิตกกังวลเกินเหตุ ห้า เบื่อง่าย ไม่ชอบความจำเจ ขาดความอดทนกับสิ่งที่ตนหมดความสนใจ สิ่งที่ควรปรับปรุง improvements หนึ่ง. การบริหารอารมณ์ อี คิว ต้องฝึกรู้ทันอารมณ์ตนเอง นับ หนึ่งถึงสิบ ก่อนโต้ตอบเมื่อโกรธ สอง. การลดทิฐิ หัดเป็นผู้ฟังที่ดีและยอมรับความผิดพลาดของตนเองบ้าง จะทำให้ชีวิตมีความสุขขึ้น สาม. การปล่อยวาง เลิกแบกโลกและเลิกคาดหวังความสมบูรณ์แบบจากผู้อื่น สี่. ศิลปะการพูด ฝึกใช้คำพูดที่นุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงความจริงใจ Diplomacy บทที่ สอง มหาทักษะการงานและความสำเร็จ Career and Destiny สองจุดหนึ่ง วิถีของผู้นำและการสร้างอาณาจักร ดวงชะตาด้านการงานของผู้ที่เกิดวันที่ สิบสอง นั้น ถูกลิขิตมาเป็นผู้สร้างและผู้นำมากกว่าผู้ตาม ด้วยอิทธิพลของเลขหนึ่งที่มอบความเป็นผู้นำ และเลขสามที่มอบสติปัญญา ทำให้พวกเขามักจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างสูง คนเกิดวันนี้มีสไตล์การทำงานแบบกัดไม่ปล่อย หากตัดสินใจจะทำอะไรแล้ว จะทุ่มเททำจนกว่าจะสำเร็จ พวกเขาไม่ชอบการถูกบังคับหรือจู้จี้จุกจิก ดังนั้นสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีที่สุด คือที่ที่ให้อิสระทางความคิดและการตัดสินใจ สองจุดสาม ภูมิทัศน์อาชีพที่เหมาะสมและงานที่ถนัด จากการวิเคราะห์ธาตุและดวงดาว อาชีพที่ถูกโฉลกและจะนำพาความร่ำรวยมาสู่คนเกิดวันที่ สิบสอง สามารถจำแนกได้ดังนี้ นักเจรจาและผู้ใช้ศิลปะการพูด The Orators ด้วยพรสวรรค์ด้านวาทศิลป์ งานที่ต้องใช้ปากเป็นเอกจะรุ่งเรืองมาก เช่น ทนายความ นักกฎหมาย นักการทูต นักประชาสัมพันธ์ นักตลาด วิทยากร พิธีกร และนักขาย นักสร้างสรรค์และศิลปิน The Creatives อิทธิพลของดวงจันทร์และดาวศุกร์ผลรวมความรักสวยรักงาม จึงเหมาะกับงานด้านศิลปะ การออกแบบ แฟชั่น เสื้อผ้า เครื่องประดับ สถาปนิก interior design หรือวงการบันเทิง
ธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำและของเหลว Water Element Business การทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำจะช่วยเสริมดวงชะตาให้เย็นลง และเงินทองไหลมาเทมา เช่น ร้านกาแฟ ธุรกิจเครื่องดื่ม ร้านอาหาร การขนส่งทางน้ำ ประมง หรือสปาและความงาม ผู้พิทักษ์และนักบริหาร Guardians and Executives งานที่ต้องการความเด็ดขาดและการตัดสินใจ เช่น ข้าราชการ ตำรวจ ทหาร นักการเมือง ผู้บริหารระดับสูง หรือเจ้าของกิจการ เป็นงานที่สอดคล้องกับจริตความเป็นผู้นำของพวกเขา สองจุดสาม กลยุทธ์ความมั่นคง งานประจำวิถีรอง งานประจำ full time หากเลือกเดินเส้นทางพนักงานประจำ คนเกิดวันที่ สิบสอง จะต้องพาตัวเองขึ้นสู่ระดับบริหารหรือ management ให้เร็วที่สุด เพราะการเป็นลูกน้องระดับล่างที่ต้องรับคำสั่งซ้ำซาก จะทำให้ไฟหมอดและเบื่อง่าย การทำงานในองค์กรใหญ่ที่มีความท้าทายและมีโอกาสเติบโตชัดเจน จะสร้างความมั่นคงได้ งานเสริมหรือ side hustle คนเกิดวันนี้มีพลังงานเหลือเฟือ hyperactive ควรหาอาชีพเสริมเพื่อระบายพลังงานสร้างสรรค์ แนะนำให้ทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆ ควบคู่ไปด้วย เช่น ขายของออนไลน์ สินค้าแฟชั่นความงาม นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ หรือที่ปรึกษาอิสระ การมีรายได้หลายทางจะช่วยลดความกังวลเรื่องความมั่นคงทางการเงิน ซึ่งเป็นปมลึกๆในใจของพวกเขา
สองจุดสี่ ศาสตร์การปรับเสริมดวงด้านการงาน เพื่อให้เส้นทางอาชีพราบรื่นไร้อุปสรรค ควรนำศาสตร์ฮวงจุ้ยและพิธีกรรมมาปรับใช้ดังนี้ วัตถุมงคลบนโต๊ะทำงาน ให้หาระฆังหรือกระดิ่งทองเหลืองเล็กๆ มาวางไว้บนโต๊ะทำงาน ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสียงกังวานของระฆังจะช่วยขับไล่พลังงานลบ สลายความเครียด และกระตุ้นชื่อเสียงให้โด่งดัง ทิศที่นั่งและธาตุเสริม หากเป็นไปได้ควรนั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก คือทิศอาทิตย์อุทัย เพื่อรับพลังงานดี และควรมีองค์ประกอบของน้ำเคลื่อนไหว เช่น น้ำพุตั้งโต๊ะ เพื่อช่วยให้การงานลื่นไหล และลดความใจร้อน การทำบุญเสริมงาน ให้ถวายสังฆทานด้วยหลอดไฟ หรือเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อเสริมปัญญาและวิสัยทัศน์ในการทำงานให้สว่างไสว บทที่ สาม ขุมทรัพย์และการลงทุน Finance and Wealth สามจุดหนึ่ง วิเคราะห์ดวงการเงิน นักล่าสมบัติผู้ใจใหญ่ คนเกิดวันที่ สิบสอง จัดอยู่ในกลุ่มหาเงินเก่ง หรือ Money Magnet พวกเขามีจมูกไวในการดมกลิ่นเงินทอง และมักมองเห็นโอกาสทางธุรกิจที่คนอื่นมองข้าม อย่างไรก็ตาม จุดอ่อนสำคัญทางการเงินคือ รสนิยมวิไลและความใจใหญ่ generosity พวกเขามักใช้จ่ายเงินเพื่อรักษาภาพลักษณ์ ซื้อของแบรนด์เนม หรือเลี้ยงเพื่อนฝูงเพื่อเข้าสังคม ทำให้บางครั้งมีรายได้มากแต่เหลือเก็บน้อย Cash flow ดี แต่ Net worth อาจไม่เพิ่มตามสัดส่วน สามจุดสอง การลงทุน โชคลาภ และความร่ำรวย การลงทุน ดวงชะตาเหมาะกับการลงทุนที่ต้องใช้ไหวพริบ และข้อมูลเชิงลึก ไม่ใช่การเสี่ยงดวงแบบลมๆแล้งๆ การลงทุนในตลาดหุ้น กองทุนรวม หรืออสังหาริมทรัพย์ ซื้อมา รีโนเวท และขายไป จะสร้างกำไรได้ดีเป็นกอบเป็นกำ นอกจากนี้ ธุรกิจสีเทา หรือธุรกิจกลางคืน หรือ Night Business ก็ถือว่าถูกโฉลก ตามอิทธิพลของราหูที่แฝงอยู่ในเลข สิบสอง ตามตำราโหราศาสตร์ไทยบางแขนง ที่มอง สิบสอง เป็นกำลังของราหู ตามตำราโหราศาสตร์ไทยบางแขนง ที่มอง สิบสอง เป็นกำลังของราหู โชคลาภ โชคลาภของคนเกิดวันที่ สิบสอง มักมาจากคนไกล การเดินทางหรือชาวต่างชาติ การติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ จะนำความร่ำรวยมาให้ ตัวเลขนำโชคคือ หนึ่ง สอง สี่ หก สามจุดสาม เคล็ดลับการปรับเสริมดวงด้านการเงิน อัญมณีเรียกทรัพย์ ควรพกพาหรือสวมใส่เครื่องประดับที่มีเพทานสีแดง หรือ Red Zircon โกเมน หรือทองคำ เพื่อเสริมอำนาจการเงินและดึงดูดโชคลาภ กระเป๋าสตางค์ สีที่ถูกโฉลกคือสีส้ม สีทอง หรือสีม่วงเปลือกมังคุด เพื่อกระตุ้นทรัพย์ พยายามหลีกเลี่ยงกระเป๋าสตางค์ที่ขาดลุ่ยหรือรกรุงรัง เบอร์มงคลดูดทรัพย์ การเลือกเบอร์โทรศัพท์ที่มีเลขคู่ สองแปด แปดสอง คือเงินก้อนโตหรือเงินหมุนเวียนดี สี่หก หกสี่ คือวาจาเรียกทรัพย์ หรือ เจ็ดแปด แปดเจ็ด คือโชคลาภใหญ่ จะช่วยอุดรูรั่วและเร่งสปีดความรวยได้ บทที่ ห้า ความรักและลิขิตแห่งเนื้อคู่ Love and Relationships สี่จุดหนึ่ง นิยามความรัก ความรักที่ร้อนแรงและหวงแหน สำหรับคนเกิดวันที่ สิบสอง ความรักคือการครอบครองและการทุ่มเท คนโสด ด้วยเสน่ห์ที่เหลือล้น หรือ High Sex Appeal คนเกิดวันนี้มักไม่ค่อยขาดแคลนคนคุย เป็นคนเจ้าชู้เงียบหรือเจ้าชู้ทางสายตา เลือกเยอะ ช่างเลือก และเบื่อง่าย หากยังไม่เจอคนที่ใช่จริงๆ ก็พร้อมจะเปลี่ยนคนคุยไปเรื่อยๆ เหมือนเปลี่ยนรถ แต่ลึกๆแล้วพวกเขากำลังตามหาความรักที่สมบูรณ์แบบ คนมีคู่ เมื่อตกลงปลงใจรักใครแล้ว คนเกิดวันที่ สิบสอง จะกลายเป็นคนคลั่งรักและหวงแหนอย่างรุนแรง หรือ possessive and jealous พวกเขาพร้อมจะเป็นผู้ปกป้อง ดูแล และทุ่มเทให้คนรักสบายที่สุด แต่แลกมาด้วยความคาดหวังว่าคนรักต้องซื่อสัตย์และอยู่ในโอวาท หากจับได้ว่าถูกหักหลัง ความรักจะเปลี่ยนเป็นความแค้นที่ฝังลึกทันที สี่จุดสอง ลักษณะเนื้อคู่และคู่สร้างสม หรือ soulmate characteristics เนื้อคู่ของคนเกิดวันที่ สิบสอง มักมีลักษณะที่แตกต่าง เพื่อมาเติมส่วนที่ขาดหายไปคือ ต่างชาติหรือต่างภาษา หรือ the foreigner มีเกณฑ์สูงมากที่จะได้คู่ครองเป็นชาวต่างชาติ หรือคนต่างถิ่นแดนไกล เนื่องจากการเดินทางและดวงที่ถูกโฉลกกับความห่างไกล หรือ distance ต่างวัย หรือ age gap เนื้อคู่มักมีอายุที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน อาจจะแก่กว่ามาก เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจและให้ความอบอุ่นเหมือนพ่อหรือแม่ หรือเด็กกว่ามาก เพื่อเติมความสดใสและกระชุ่มกระชวย รูปร่างหน้าตา มักได้คู่ที่รูปร่างดี หน้าตาดี หรือมีบุคลิกที่โดดเด่น สง่าผ่าเผย ผิวพรรณดี คือผิวสองสีหรือผิวขาวนวล สี่จุดสาม คำแนะนำสำหรับความรักที่มั่นคง สำหรับคนโสด อย่าตัดสินคนจากภายนอกเพียงอย่างเดียว ให้มองหาคนที่เป็นเพื่อนคู่คิดได้ คนที่จะคบกับคุณยืดต้องเป็นคนใจเย็น และมีความเป็นผู้ใหญ่พอที่จะรองรับอารมณ์ของคุณได้ สำหรับคนมีคู่ กุญแจสำคัญคือ ลดความหึงหวงและให้อิสระ การบีบบังคับหรือจู้จี้จุกจิก จะทำให้คนรักอึดอัดจนอยากหนีไป นอกจากนี้ เรื่องกิจกรรมบนเตียงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนเกิดวันนี้ การหมั่นเติมไฟรักให้ตื่นเต้นและไม่จำเจ จะช่วยมัดใจคุณและคู่ของคุณให้อยู่หมัด บทที่ ห้า สุขภาพกายและจิต หรือ Health and Wellness ห้าจุดหนึ่ง จุดอ่อนทางสุขภาพและโรคที่ต้องระวัง แม้ภายนอกจะดูแข็งแรงดั่งหินผา แต่ภายในร่างกายของคนเกิดวันที่ สิบสอง มีจุดเปราะบางที่สัมพันธ์กับพฤติกรรมและอารมณ์คือ ระบบทางเดินหายใจและลำคอ เนื่องจากเป็นคนที่ใช้การพูดเยอะ และมักเก็บความเครียดไว้ที่กล่องเสียง จึงมักมีปัญหาเจ็บคอ ระคายคอ ไอเรื้อรัง ต่อมทอนซิลอักเสบ หรือภูมิแพ้อากาศ ระบบประสาทและจิตเวช ความเครียดสะสมจากการคิดมากและแบกโลกไว้คนเดียว เสี่ยงต่อภาวะนอนไม่หลับหรือ insomnia ไมเกรน วิตกกังวล หรือไบโพลาร์ ระบบทางเดินอาหาร โรคกระเพาะอาหาร กรดไหลย้อนจากการทานอาหารไม่ตรงเวลา และความเครียดลงกระเพาะ อุบัติเหตุ ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับช่วงล่างของร่างกาย คือขา เข่า และอุบัติเหตุทางน้ำ คำแนะนำและการแก้ไขเพื่อสุขภาพที่ดี การดูแลจิตใจหรือ mental detox นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด หาเวลาทำกิจกรรมที่ช่วย grounding หรือดึงสติกลับสู่ปัจจุบัน เช่น โยคะ การนั่งสมาธิ หรือการเดินจงกรม เพื่อลดความฟุ้งซ่านของจิตใจ การตรวจสุขภาพ ควรเน้นการตรวจระบบฮอร์โมน ต่อมไทรอยด์และค่าตับเป็นประจำ อาหารบำบัด หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดจ้านเกินไป ของหมักดองและแอลกอฮอล์ เพราะจะไปกระตุ้นธาตุไฟในร่างกายให้เสียสมดุล ให้เน้นทานผักผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็น เช่น แตงโม สาลี่ เพื่อดับร้อนในกาย พิธีกรรมแก้เคล็ดสุขภาพ หากเจ็บป่วยบ่อย ให้ไปปล่อยปลาหรือทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ จะช่วยต่อชะตาและเสริมสุขภาพให้แข็งแรงขึ้น บทสรุปและปัจฉิมโอวาท ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสอง เปรียบเสมือนราชสิงห์ผู้มีหัวใจศิลปิน ท่านถือกำเนิดมาพร้อมกับศักยภาพที่จะยิ่งใหญ่ และประสบความสำเร็จเหนือคนทั่วไป ด้วยสติปัญญา ความกล้าหาญ และเสน่ห์ที่ยากจะต้านทาน อย่างไรก็ตาม ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คู่แข่งทางธุรกิจ หรืออุปสรรคภายนอก หากแต่เป็นอารมณ์และทิฏฐิมานะของท่านเอง ความสำเร็จสูงสุดในชีวิตของท่าน ไม่ได้วัดที่จำนวนเงินในบัญชีเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การชนะใจตนเอง การเรียนรู้ที่จะให้อภัย ลดความคาดหวังในตัวผู้อื่น และแปลเปลี่ยนความขัดแย้งในใจให้เป็นพลังสร้างสรรค์ หากท่านสามารถควบคุมดวงจันทร์ หรืออารมณ์ ให้ส่องสว่างอย่างนุ่มนวลภายใต้การนำของดวงอาทิตย์ หรือสติปัญญาได้ ชีวิตของท่านจะรุ่งโรจน์ดั่งทองทา และพบกับความสุขที่แท้จริงอย่างยั่งยืน จงใช้ความเก่งกาจนำทาง แต่อย่าทิ้งความเมตตาไว้ข้างหลัง นี่คือหัวใจสำคัญที่จะทำให้ผู้เกิดวันที่ สิบสอง ครองใจคนและครองความสำเร็จไปตลอดกาล